เราได้ร้องไหม
ร้อง นี่ไงพี่
มืออย่าสั่นดิ
แล้วมันชี้หน้า
มันชี้หน้ามันว่าอะไรอะตอนนั้นอะ เราจำได้ไหม
เหมือนมันบอกว่ามันอะเป็นแฟนเก่าหนู บอกว่าเออเนี่ยก็แฟนเก่า
ตอนแรกออกไปกินข้าวกับเพื่อนสักประมาณ หกโมงเย็นน่ะค่ะ แล้วกลับมาที่คอนโดประมาณ สองทุ่ม ใช่ค่ะ ทีเนี้ยหนูอะลืมคีย์การ์ดไว้ค่ะ ก็เลยให้พี่ช่างอะเปิดประตูให้หน่อย เขาก็ พอเขาเปิดประตูให้แล้ว หนูก็เดินไปที่ลิฟต์ แล้วเขาก็เดินตามหนูขึ้นไปบนห้องค่ะ ยังไม่ถึงห้องนะคะ แต่แบบ อ่า หน้าประตูอะค่ะ หนูก็เห็นท่าไม่ค่อยดี หนูคุยกับเพื่อนไว้ว่า เออ เนี่ยไม่ค่อยไว้ใจพี่เขา เขาดูแปลก ๆ ไป
อืม
ค่ะ แล้วพอหนูวางสายจากเพื่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็บอก "เออ เนี่ยเดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างแล้วนะ" หนูก็เลยเปิดประตู แล้วทีนี้เปิดประตูปุ๊บ เขาก็เหมือนทำท่าจะเดินกลับ ใช่ไหมคะ แล้วพอสักพักเขาก็เดินมาเข้าห้องไปเลยค่ะ ดันหนูเข้าไปด้วย ประมาณนี้
ครับ
พอเข้าห้องไปแล้วก็เหมือนถอดเสื้อผ้าอะค่ะ คือพยายามที่จะข่มขืน แล้วเพื่อนหนูก็แบบ อ้าว หนูหายไปสักพักหนึ่ง เพื่อนก็เลย โอเค ไม่ไว้ใจ เพื่อนก็เลยขึ้นมาตาม แล้วก็ช่วยไว้ทัน
หมายถึงเขาถอดเสื้อผ้าเราอย่างนั้น
ถอดค่ะ ถอดครบหมดเลย
ก็คือผลักเราล้มบนบนที่นอนเลย
ใช่
แล้วเห็นว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาบอกว่าเขาให้การตำรวจว่าเขาเคยคบกับเรา
เอ่ออัน
เป็นเรื่องจริงไหมครับ
อันนี้ไม่ได้คบค่ะ
อืม
ใช่ ไม่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องจริง
ก็คือรู้จักกันแค่ อยู่ที่คอนโดเท่านั้น
ใช่ค่ะ แค่คุยกันแบบปกติ ทักทาย
อืมเขาเป็นคนไง
แล้วหลังจากนี้เราทำไงต่อครับ
ก็แจ้งความแล้ว รอตำรวจดำเนินคดีอะค่ะ
แล้วตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแย่นิดหนึ่ง เวลาพูดก็แบบจะร้องไห้ตลอดเลยเรื่องนี้ ใช่
กลัวว่าเขาจะกลับมาทำอะไรเราอีกไหม
กลัวค่ะ ไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนเลยช่วงนี้อะค่ะ ใช่
อืมนิสัยเขาเป็นยังไงอัธยาศัยดีไหม
เอ่อ เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากค่ะ คือแบบก็คุยทัก
อืม
เหมือนเขาเล่นกับทุกคนน่ะค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบไม่น่าเป็นอย่างงี้
อืมเห็นบอกก่อนหน้านี้เคยเคยจีบเราด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เคยจีบ แต่ว่า
แต่เราไม่เล่นด้วย
ไม่ได้เล่นด้วยค่ะ
อืม
ก็พยายามจะอยู่คนเดียวอะค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็แบบเวลาไปไหนอะค่ะ ก็แบบควรมีเพื่อนไปด้วยอะค่ะ ช
อืม น้องนิดนึงตอนไอในกล้องวงจรปิดเนี่ยบางทีหลายคนสงสัยเห็นแบบคุยแบบสนิทมากอะไรมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะมันจะมีช่วงที่อยู่ในลิฟต์
เดิน
ใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนนั้นน่ะหนูก็คุยเล่นกันว่าแบบ "อ้าว พี่อยู่คนเดียวพี่ไม่ไปทำงานล่ะ" เขาบอกว่า "งานไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ" แล้วคือหลังจากนั้นหนูก็คือไม่ได้คุยแล้วอะค่ะ ก็ ค คุยกับเพื่อน
อืม
ใช่
เขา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 เคยจีบมากันมานานหรือยังจีบ
เออ ช่วงที่จีบเหมือนจะเป็นแค่ สามสี่ วันน่ะค่ะ ที่แบบคุยจีบ แล้ว แล้วแฟนเขาก็ทักมาหาหนูว่า "เออ เนี่ยเป็นอะไรกับแฟนเขา?"
อืม
หนูก็บอก "อ๋อ ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาแบบมีแฟนแล้ว" อะไรแบบเนี้ย หลังจากรู้คือหนูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยค่ะ
คือเคยไปไหนมาไหนด้วยกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย
แล้วเขาเคยขึ้นห้องมาก่อนหน้าที่จะขึ้นไหม
ใช่ค่ะ เขาเคยขึ้นไป
ขึ้นขึ้นไปหาเราเหรอ
ใช่ค่ะ ขึ้นไปหาเลย
อืม
ตอนที่เราเลิกคุยกับเขาเนี่ย
อืม
เราได้มีการ ถ้าเจอเนี่ยเราทักกันไหม
อืม มีทักค่ะ ทักกันตลอด
อืม
ก็คือแซวกันไปมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่เชิงแซวอะค่ะ ก็แบบว่าเขาถาม เหมือนว่าเช้า ๆ เงี้ย หนูออกไปโรงเรียน ใช่ไหมคะ เขาถาม "อ้าว ไปเรียนแล้วเหรอ?" หนูก็บอก "ใช่ ไปเรียนแล้ว" แล้วหนูก็คือแค่นั้น หนูก็ไม่ได้คุยอะไรต่อเลย ก็ประมาณนี้
เขาเคยเข้ามาห้องเรากี่รอบ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียว
ใช่
ตอนนั้นเรายินยอมว่า
ไม่ค่ะ เหมือนเขาเคาะ เคาะประตูอะค่ะ แบบเคาะๆ
แล้วตอนนั้นมีใครอยู่บ้าง
มีพี่สาวอยู่ด้วยค่ะ
อืมแล้วเขาเข้าไปทำอะไรวันนั้นอะ
ใช่ ก็เข้าไปทำพฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะ
อ้าวแล้วพี่สาวก็อยู่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นก็แบบ ก็ไม่ได้ยินยอมอะค่ะ
แล้วแล้ววันนั้นเราทำยังไงวันที่บอกเข้าไป
ก็ มันก็ เขา เขาจะทำแบบนี้ ใช่ไหมคะ เขาเอาหนูเข้าห้องไปแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะคุยธุระแป๊บหนึ่ง เขาพูดกับหนูแบบนี้ พี่สาวก็มานึกว่า โอเค คุยธุระอะไรกันแป๊บเดียว เขาก็ไปทำแบบ เหมือนมีอะไรกับเราอะค่ะตอนนั้น สัก ห้า นาทีอะค่ะ แล้วหนูก็ออกมาหาพี่สาว
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่โอเค แต่แบบเพราะแบบตอนนั้นคุยแบบจีบกันมั้งคะ หนูก็เลยแบบโอเค
อ๋อ
ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่อยากเอาเรื่อง
แต่ก็คือมีอะไรกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นก็รู้รู้ว่ามีแฟนก็
รู้ว่ามีเมียมีอะไรแล้ว หนูไม่ยุ่งเลย
ยุ่ง
ใช่
อืมก็คือวันล่าสุดเห็นเห็นเขาทำกระดี้กระด้าอะไรอันนี้เห็นไหมที่วงจรปิดอะ
อาเห็นเห็นค่ะ
แป๊บนึงครับตอนตอนนี้ตัวเขายังอยู่ที่คอนโดไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ทางนิติเขาไล่ออกไปตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
อ๋อตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลย
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็คือไม่รู้เลยว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร
ติดต่อไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาติดต่อมาหาไง
เหมือนว่าหลังจากเขาทำปุ๊บ เขาทัก ทักไปหาพี่สาวมั้ง เขาบอกว่า "ไม่ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว"ใช่
ที่ภาพในวงจรปิดเหตุการณ์ล่าสุด
ใช่ ค่ะ
ปกตินิสัยใจคอของช่างคนเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเขาก็อัธยาศัยดีนะครับแล้วก็เนื้องานเขาก็ทำงานดีคือลูกบ้านส่วนมากเนี่ยจะรู้จักเยอะแล้วก็รักใคร่เยอะ
ครับ แล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยจะ เอ่อ เกาะแกะหรือว่าจีบลูกค้าที่ว่าอาศัยอยู่ในคอนโดเนี่ย เป็นแบบนี้ไหมครับ
ส่วนตัวที่ที่ผมเห็นนะก็ไม่มีเราจะเห็นแค่เขาคุยโทรศัพท์อ่าแต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยโทรศัพท์กับใครทำอะไรยังไง
แล้วหลังเกิดเรื่องนะครับ ทาง นิติเนี่ยทำยังไงครับ
อ่าเบื้องต้นนะครับที่คุยกับทางบริษัทนิติบริษัทนิติเนี่ยอ่าให้เขาออกจากงานเลยแล้วก็ไม่ให้กลับมาเหยียบที่ไซต์นี้แล้วก็ปล่อยให้ทางตำรวจนะครับดำเนินคดีได้เลย
ครับ
เพราะทางเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่อยู่แล้วว่าจะในส่วนของกล้องในส่วนของอะไรก็คือติดต่อมาหาเราได้แต่เราอะอยากให้ฟังความทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอย่างตัวผมอะที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าเรายังไม่ได้ฟังความทั้งสองฝ่าย คือเราอยากให้ความเป็นกลางมากที่สุด
เขาเขาอยู่มานานหรือยัง
ปีกว่าถึงสองปีแล้วครับ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยทาง นิติเนี่ยเอ่อดูแลหรือว่าเยียวยาจิตใจของทาง ผู้เสียหายยังไงบ้างครับ
อ่าในส่วนตรงเนี้ยผมยังไม่ได้คุยกับทางบริษัทนิตินะครับอ่ายังไม่ได้คุยกับทางบริษัทเขาแต่เราก็มีอ่าคุยๆในคณะกรรมการของเราว่าเราตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพราะคือเราอยากให้ข้อสรุปออกมาก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงใครเป็นคนผิดหรือว่าเขามีอะไรกันก่อนหน้านี้ไหมซึ่งตรงนั้นน่ะเราไม่มีข้อมูลเลยเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องตรงนั้นและเราไม่ได้ก้าวล่วงเขา อาตอนนี้ในในส่วนของทางที่คุยกันนะครับ
ครับ
ก็หนึ่งคือจริงๆอะมันเป็นพฤติกรรมรายบุคคล
อืมครับ
เพราะว่าถามว่าถ้าลูกบ้านบางคนถามว่าแล้วอย่างงี้ความปลอดภัยลูกบ้านจะอยู่ที่ไหนอันเนี้ยเราเราเข้าใจนะ ผมอะเผื่อไว้ทั้งสองทางก็คืออาจจะเปลี่ยนบริษัทนิติหรืออาจจะบริษัทนิติชุดนี้อยู่เพราะว่าต้องให้ลูกบ้านเป็นคนตัดสินใจครับ